ครับก็ พาเข้ามาดูหลายคนแล้วนะครับตอนนี้ ก็ถ้าเราเก็บงานเสร็จก็ใช้งานได้ปกติเลยครับตอนนี้รถพร้อมใช้เลย ก็ประมาณวันสองวันก็น่าจะเสร็จ อันนี้ที่ที่มากับพี่ฟ้าใช่ไหม พี่ฟ้าใช่ป่ะหรือมาหรือป้ามาเอง อยู่แถวนี้ป่ะ
ไป
มาเองใช่ไหมเอาอยู่แถวนี้
เมื่อกี้ก็โทรหาใส่เบอร์โทรเข้าไว้
อ๋อครับครับเพราะว่า ก็มีหลายคนจะเข้ามาดูลูกค้าก็พี่ฟ้าก็ว่าจะเข้ามาดูแต่ผมบอกไว้แล้วแหละว่ารถมันยังเก็บงานยังไม่แล้วเสร็จ จะมีคันนี้ครับเสร็จแล้วเนี่ย เป็น บี ที ห้าสิบคันนี้ก็เสร็จแล้ว ราคาก็ใกล้เคียงกันแต่คันนี้คันนี้จะมาก่อนหน่อยนึงแต่ว่าคันนี้จะไม่มีแอร์นะ แอร์ไม่มีกระจก
นี่เลยกันชนหน้าแล้วมันไม่ใช่ของมัน
อ๋อใช่ของใช่ของมันเองเลยครับแล้วก็มาสภาพนี้เลยก็รถ เป็นรถบ้านๆก็อาจจะ ขายตามสภาพก็เขาใช้งานมาก็ ก็น่าจะเป็นรถวิ่งทำมาหากินนะเนาะมันก็มีบ้าง ตามอายุการใช้งานของรถ ก็ราคาหลักหมื่นเอาได้
สีดำ
อ๋อสีดำนี่เป็นเออ ซี เอ็น จี ครับคันนี้จะติด ซี เอ็น จี ก็ ก็เข้ามานานแล้วแหละคันนี้อยู่อีกสาขาหนึ่งพอดีเขาย้ายมาจอดก็มีหลายสาขาแล้ว ขยายกันไปถ้ามีลูกค้าจะมาดูแล้วก็ จะเอาวิ่งมาให้ลูกค้าดู คันนี้ก็ใช้งานได้ปกติครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าแบตมันจะ รถมันไม่ค่อยได้วิ่งอ่ะแบตมันจะอันเนี้ยก็เลยถอดไปชาร์จไว้
แสนสองไปแล้วแสนสองอ่ะ
แสนสอง
สี่ประตูที่เอามาวันนั้นน่ะ
คันไหนครับใช่ไอ้
สี่ประตูดีแม็กอ่ะ
ดีแม็กสี่ประตูอ๋อ ที่เข้ามาใหม่ใช่ไหมไปแล้วครับไปจอดสาขาเขาไร่ยาขายไปแล้วเมื่อวานเนี้ย
เขาเลยยาจำเลยอ่ะ
ใช่ครับขายไปเรียบร้อยแล้วสี่ประตูดีแม็ก มีเนี่ยตู้ทึบมีสามคันนะครับ ก็พร้อมใช้งานทั้งสามคันเลยเป็น เดิมๆดีเซลหมดเลยครับเนี่ยไม่มี แอร์เย็นดีทุกคันเลยครับสามคันนี้ คันนี้ก็อยู่ประมาณ หกหมื่นเก้าหรือเจ็ดหมื่นเก้าคันนี้คอนเกียร์
ถ้ามีนิสสันไม่มีตู้อ่ะ
นิสสันไม่มีตู้
ก็เอานิสสันก็สนใจ
ช่วงนี้ยังไม่มีเข้ามานะครับนิสสันไม่มีตู้
เออนิสสันมัน ตัวนี้เขาบอกอะไรนะ
คันนี้ถ้าเก็บงานเสร็จก็น่าจะอยู่ประมาณเจ็ดเจ็ดเก้าครับเจ็ดหมื่นเก้า ก็ราคาคุยได้ เดี๋ยวจะลองถามเฮียให้นะว่า
กี้เขาบอกเลยว่าหาเก่า
เอ่อห้าเก้า
วันนี้นะพรุ่งนี้เป็นราคาอีก
ครับครับเดี๋ยว
ถามว่ารถอยู่ในสภาพนี้หาเก่า
เดี๋ยวผมจะลองถามดูว่าห้าเก้าได้ไหมแป๊บนึง